ขยี้ตารัวๆ ส่องเรตติ้งคือเธอตอนจบปังติดเทรนด์ข้ามวันทำผู้จัดยิ้มแก้มปริเรตติ้งละครเรื่อง #คือเธอ ตอนจบประจำวันที่ 14 กันยายน 2565 และยอดการรับชมแพลตฟอร์มออนไลน์ True ID และ 3 Plus เรตติ้งจากผลสำรวจนิวเซ่นกลุ่มคนดู 4 บวกทั่วประเทศ ยอดการรับชม True ID และ 3 Plus นับจากยอดสูงสุดในแต่ละตอน หมายเหตุตัวเลขเรตติ้งวัดจากการดูสดบนหน้าจอทีวีเท่านั้น จากกลุ่มเป้าหมายที่บริษัทนิวเซ่นได้ติดตั้งกล่องวัดประมาณ 1,000 ครัวเรือนทั่วประเทศ ยอดวิวการรับชมออนไลน์ไม่ถูกรวมไปในตัวเลขเรตติ้ง และยอดวิวการรับชมออนไลน์ไม่มีการวัดในรูปแบบตัวเลขเรตติ้ง การวัดยอดการรับชม True ID นับยอดการเข้าชมรับชมจากบนกล่อง True ID และแอปพลิเคชัน True ID และ True ID Lite บนสมาร์ทโฟน การวัดยอดการรับชม 3 plus นับยอดการเข้าชมรับชมจากเว็บไซต์ 3 plus และแอปพลิเคชัน 3 plus บนสมาร์ทโฟน โดยเรตติ้งละคร คือเธอตอนจบที่วัดจากการดูสดบนหน้าจอทีวีทำไปได้ 4.1 และยอดวิวการรับชมออนไลน์ ผ่าน True ID มีผู้เข้าชมมากถึง 259,328 และการรับชมออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน 3 plus อยู่ที่ 492.6K